สำหรับความอลังการตระการตาในครั้งนี้มีเหล่าดารานักแสดงมากันอย่างคับคั่ง โดย Top Award ในปีนี้เรามาในคอนเซปต์สีชมพู เรียกได้ว่าหันไปทางไหนก็ไม่มีใครยอมใครกันเลยล่ะค่ะ ส่วนผลรางวัลจะเป็นอย่างไร ทีวีพูลไลฟ์มีมาอัปเดตกันอีกแล้วล่ะค่ะ
ก็วันนี้เขาบอกให้ใส่ชุดสีชมพูมาก็ชมพูมาตามธีมอะค่ะ
สีชมพูก็โอเคก็แน่นอนนะว่าในปีนี้เราก็จะใส่สีชมพูกันเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ
ชุดนี้มันเป็นชุดที่ดูแล้วมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยโดยแบบโดยตัวเสื้อโดยหมวกโดยรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือสีชมพูแน่นอนเป็นธีมงาน แล้วก็ใช่แล้วก็แล้วก็เป็นสีที่ทำให้ชุดนี้มันดูเก๋ดูมีสีสันขึ้นมาค่ะ ก็เลยเป็น Cutie in Pink
รางวัล Top Award เป็นรางวัลที่ไม่ได้มาจากกรรมการนะฮะประชาชนเป็น Popular Vote เป็นมติมหาชน
เห็นแล้วก็อิจฉาอิจฉาเพราะดารานักแสดงแต่ละคนแต่งองค์ทรงเครื่องแถมยังโกยรางวัลไปอีกด้วยล่ะค่ะ
ดารานำชายยอดเยี่ยมประจำปี สองพันเก้า ได้แก่
คุณเคนธีรเดชวงศ์พัวพันธ์ค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ดีใจจริงๆครับมาก็มีทั้งหนังทั้งละครก็ได้ทั้งสองอันเลยนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณทุกๆคนที่โหวตให้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทีวีพูด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมประจำปี สองพันเก้า ได้แก่
คุณแอนทองประสมจากสู่เสน่หา
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ติ๋มนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีวีพูด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่โหวตให้แอนให้แอนได้มายืนอยู่ที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
และพิธีกร ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันเก้า ได้แก่
คุณปัญญานิรันดร์กุลค่ะจากรายการชิงร้อยชิงล้านนะคะ
ขอบพระคุณครับทุกครั้งที่ขึ้นมาก็ มีแต่ความภาคภูมิใจนะครับและก็ครั้งนี้ก็ถือว่าภาคภูมิใจมากๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะขอบคุณทุกเสียงโหวตขอบคุณทีวีพูขอบคุณทุกท่านขอบคุณประชาชนขอบคุณผู้ชมที่ ชื่นชมนะฮะกับอาชีพที่ผมรักและก็ถนัดที่สุด
น่าเชื่อถือแน่นอนนะคะเพราะว่ามีกรรมการเป็นหมื่นๆคนปีนี้เผอิญว่าเรามีเคเบิลช่วยโปรโมทด้วย แต่ผลออกมานี่เป็นความรู้สึกของประชาชนนะคะซึ่งอาจจะไม่ตรงกับทางวิชาการก็ได้ค่ะ
งานนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับเหล่านักแสดงและก็ขอให้ตั้งใจทำงานและรักษาคุณภาพเอาใจแฟนคลับแฟนละครแล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Top Award ปีหน้าฟ้าใหม่นะคะ
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา